แกงหน่อต้มนี่อีแม่ว่ามันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนะเจ้า แล้วเปิ้นใส่ปลาสดเนาะ อุ้ยหอมฮอ <laughs> ใส่มะนาวไปแล้วหอมเจ้า นี่เจ้าน้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยเจ้า แกงหน่อไม้ต้มเนาะนี่เนาะวันนี้นะหน่อไม้ต้มใส่ปลา นี่เจ้า หอมสดๆเลย สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงหน่อต้มใส่ปลาสดเจ้า อีแม่ว่าถ้าแกงหน่อต้มใส่ปลาสดเนี่ย เปิ้นจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่เราจะแกงเจ้า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเปิ้นจะแย่จะได้รสชาติจะเป็นจะได้เจ้า นี่เจ้าหน่อต้มเราก็มีละ อีแม่เปิ้นก็จะเอาหน่อต้มเนี่ยมาแกะเปลือกออกก่อนเจ้า คือมันเหลือแต่เนื้อหน่ออย่างอี้เนาะ เราถึงจะเอาไปแกงเจ้า นี่หน่อนี้ซื้อมานี่แม่ก็ <laughs>
ชื่อ
ซื้อมา ของตัวเก่าออกตันนะ <laughs>
มีของเขาก็มีอันนี้มันคนนอกคนละอย่าง
หน่อคนละอย่างนี่หน่อหยัง
นี่นอไหล
หน่อไหล
นอนดอมองกาย
เอาเอาหน่อ เอาเอาหน่อต้มอย่างอื่นแกงลำก็
หูน่ะ
แต่ว่าที่เปิ้นส่วนมากเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะใจหน่อไหลเนาะ
เจนอไหล
แกงหน่อไม้ต้มอีส่วนมากเปิ้นจะใจหน่อไหลนะเจ้า หน่ออื่นนี่แม่ก็บ่ฮู้เนาะ รสชาติมันส่วนมากเปิ้นจะใจหน่อไหลแบบนี้
มันได้แกงสมัยนอน
นี่เจ้าหลังจากเราแกะเปลือกแล้วเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้กำก่อนเนาะ นี่เจ้าพริกแกงหน่อเนาะ เราก็จะใจหอมแดงหอมขาวจะไคร้พริกสดเจ้า แล้วก็จะมีกะปิแหมเจ้า นี่เจ้าเราใส่เกลือลงไปก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวเจ้า หอมแดงเจ้า
แดง
แล้วก็จะไคร้ซอยเจ้า ตามด้วยพริกสดเจ้า แค่นี้เราก็ตำให้เข้ากันเลย ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าอีแม่เปิ่นได้ตั้งน้ำไว้ละ
ใส่พริกลงไป
ตักพริกแกงมาลงในหม้อเลยเจ้า นี่เราก็ตักน้ำในหม้อมาแกว่งโคกแหมกำเนาะ เทน้ำล้างโคกลงเลยเจ้า ระหว่างเรารอน้ำแกงเดือดเนาะ เราก็เอาหน่อมาตุบเจ้า แล้วก็หั่นแบบนี้ นี่ นี่เจ้าน้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาลงไปเลยเจ้า ใส่ปลามาสักกามเฮาก็เอาหนอลงเลยเจ้า ปลาใกล้จะสุกแล้วนะเจ้าเฮาถึงเอาหนอลงเนาะเพราะว่าหนอนี่มันต้มมาเรียบร้อยแล้วหนอสุกแล้วเจ้า ปลาก็มันเจเมินเนาะกำเดียวก็สุกแล้วเจ้าเพราะเป็นปลาสดเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักกำหนึ่งก่อน นี่เจ้าสุกก็จะเริ่มปรุงละ ใส่ผงชูรสลงไปเจ้า อีแม่เปิ้นเอาผงชูรสทอกไว้ในปากแล้วเนาะ นี่ตามด้วยน้ำมะนาวเจ้า
น้ำส้มมะนาว
ใส่น้ำส้มมะนาวอ่ะ แกงหน่อต้มนี่อีแม่ว่ามันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนะเจ้า แล้วเปิ้นใส่ปลาสดเนาะ อุ้ยหอมฮอ <laughs> ใส่มะนาวไปแล้วหอมเจ้า หอมส้ม ก็บ่เคยกินกำเตือนนะเมนูนี่นะ อีแม่เปิ้นแยะให้กินเนาะ เนาะ ซาบมะนาวนี่ตึงน้ำลายไหลละ <laughs> จางส้มแต่
ใส่ส้มมะนาว
อืม
ใส่ส้ม
จางส้มเติมน้ำมะนาวเข้าไปแหมบ่เจ้า อืม ใส่หมดเลย
ใส่ส้ม
น้ำมะนาวสามแก่น
อืม
แกงนี่มันจะออกรสส้มๆหน่อย แกงหน่อต้มใส่ปลาสดเจ้า อืม เปิดๆลองเอาไปทำดูได้นะเจ้าเมนูนี่นะ หอมหอม น่ากินแท้ ได้
ใส่เกลือหน่อยใส่รสดี
จางเกลือน้อยใส่รสดีว่ะ ครอบครัวรสดีเนี่ยนะ
ใส่รสดี
<laughs> เติมรสดีลงไปเจ้า <laughs> ตามด้วยใบก้อมก่อเจ้า ไข่มีก็ใส่โหระพาแตนได้เนอ นี่ความหอมโดดเด่น อืม น้ำลายไหลแตะอยู่น้ำลายแตะๆเลยนะแกงนอนี่
ล้ำนะ
ล้ำหนาวะเด้อ
ทำไมเหมือนน้อยทำมันน้อยเข้าใจน้อยน่ะล้ำ
อืม
ได้นะ
ได้ พอแล้วอะจับละ
ล้ำละ
ล้ำนะวะล้ำแล้ววะเจ้าเด้อ น่ากินมาก เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า แกงหน่อไม้ต้มเนาะนี่เนาะวันนี้นะ หน่อไม้ต้มใส่ปลา นี่เจ้า หอมสดๆเลย ใส่มะนาวลงไปซ้ำหอม ตามด้วยกำกอกกับซ้ำหอม นี่ดู นี่เจ้าป้าแม่พี่น้อง ควันกุนกุนฮ้อนๆเลยเจ้า แกงหน่อไม้ต้มใส่ปลาสดล้ำๆเนาะวันนี้นะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะเจ้า ลองเอาไปทำกันดูได้เนอะ หน้าตาน่ากินแล้วก็หอมสดๆอย่างอี้เลยเจ้า